โทโมโกะเอาอีกแล้วนะ โทโมโกะอะ แสดงว่าโทโมโกะเธอฟังเราอยู่ตลอดเลยนะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ wait a moment wait a moment เอ้ยไก่มันตลกดีอะเอ้ยเราขอห่านแล้วกันนะรอบเนี้ย เฮ้ยมันตลกดี เอ้ยมันน่ารักดีอ่ะ thank you so much นะโทโมโกะสวัสดีทั้ง ห้าสิบ ท่านนะคะ ที่ยังอยู่ด้วยกัน ฝากเคาะจอเคาะใจกดติดตามกดแชร์ เป็นพลังกำลังใจ แล้วก็เป็นพลังบวกให้ซึ่งกันและกันกับทุกท่านทุกคนเลยนะคะ เออจะบอกว่าหมายถึงว่า เขาเรียกใครก็ตามที่อาจจะเคยเขาเรียกว่า ถูก ถูกเอารัดเอาเปรียบ เคยถูกหาผลประโยชน์ หรือถูกอะไรใด ๆ ก็ตามมาในรูปแบบของการแฝงมาผ่านความสนิท เพื่อที่จะอะไรใด ๆ ก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราเป็นคนปิดกั้นตัวเองโทโมโก thank you so much thank you for hand hug heart เห็นไหม My English very good but I speak very well อะไรอ่ะ อย่าเอาความสามารถของเราไปดูถูกใคร แต่จงเอาไปใช้ในทางที่ดีเพื่อตัวเองและสังคมขอบคุณค่ะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์มากแม่เอ้ย เออ ขอบคุณพี่ติ๊กค่ะสำหรับกุหลาบเห็นไหมคือหนูมีโอกาสอะไรดีๆมากเลยในชีวิต อันนี้ TikTok ก็ให้มานะ ทุกอย่างทุกสิ่งที่หนูได้จาก TikTok ก็คือ เป็นโอกาสดีๆ ทุกอย่างดีๆ สิ่งดีๆในชีวิตมาก ดังนั้นน่ะ หนูที่ผ่านมา หนูก็ถูกตัดสินเนาะ เนี่ยจากกระแสที่ผ่านมาหาว่าเราแบบ เออหิวแสง หิวยอดวิวยอดฟอลหาว่าเราเอาผลประโยชน์จากพื้นที่ตรงนั้น ซึ่งดาบอกเลยว่าณปัจจุบันนี้ห่างจากพื้นที่ตรงนั้นมาเกือบเดือนแล้ว เห็นไหมทุกอย่างดาคืนสู่ธรรมชาติให้เขาไปหมดแล้ว ดาไม่เอาอะไรแล้ว แล้วแบบการที่มาของพี่โอ๋หรือว่าคุณเบนซ์หรือใครก็ตามที่เป็นคนดังๆ มันทำให้ดารู้ว่าตัวดา มีคุณค่ามีความสามารถมีศักยภาพมากเพียงพอนะ สวัสดีพี่หมอสุรพลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กราบย่อไหว้ค่ะโทโมโก thank you so much โทโมโกบอกว่าส่งพลังงานที่ดีเท่านั้น yes I will send love and send good energy to you and to everyone okay ดาก็อยากจะส่งพลังงานดีๆ สิ่งดีๆ ให้กับทุกท่านทุกคนเหมือนกัน ดาก็ต่อไปเนี้ยจะไม่อนุญาตให้ใครก็ตาม ให้สิ่งใดก็ตามมาตัดสินและหยุดยั้งในสิ่งที่เราจะทำดีต่อจากเนี้ยให้กับตัวเราให้กับผู้คนได้พลังดีๆตรงนี้ และดาจะโฟกัสแต่คนที่รัก คนที่สนใจ คนที่ไม่รักไม่สนใจช่างเขาค่ะ ใช่ไหมพี่ปุ๋มนี่อวดก่อนน่ารักปะ ดาก็คิดว่าเนี่ยคือตุ๊กตาหมี เออ ก็แค่เป็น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 น้องหมีที่พี่ปุ่มถักด้วยมือแทนแทนใจมาก ๆ เลย พี่ปุ๊กรู้ไหมว่าดาก็เคยเป็นคนนั้นที่คล้ายๆพี่โอมากเลย ก็คือไม่ค่อยมีความเชื่อมั่น ไม่ไม่ค่อยมีความเชื่อใจ มั่นใจใครกลายเป็นคนคอยระวังตัวเองมากจนระแวง คนถักก็น่ารักใช่คนถักน่ารักที่สุดเลยค่ะ ที่สุดในจักรวาล รวมไปถึงทุกคนที่ดูไลฟ์สดนี้ก็เหมือนกันนะคะ อ่า อ่าพี่ทีอ่าเราเรียกพี่ทีมไปแล้วนะ เรียกน้องทีมสิ น้องทีมบอกว่าเข้าใจความรู้สึกของพี่สาวเลยกว่าพี่สาวทำไมถึงจุดนี้ ไม่ใช่เรื่อง เพราะต้องผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างมาไงฝากกดติดตามพี่ด้วยนะ เออ น่ารักมาก คุณค่าทางใจ ใช่โทโมโกะ said what it is แปลก่อน ฉันจะเรียนภาษาไทยต่อไป very good job. I hope I would love to hug you by real real person you know I would love to see your face in Thailand and would love to hug you and send good energy to you นะโทโมโกะรู้ไหมดา support โทโมโกะรู้จักกันมาสี่ห้าปีแล้ว อืมเรารู้จักกันมาสี่ห้าปี แล้วก็อยู่เคียงข้างโทโมโกะแบบในหลาย ๆ เหตุการณ์ I remember that every moment that you stay with me every day in the clubhouse and every moment that uh, so important, your fathers go to heaven, right? Yes, I will uh, since today I will send good energy to you every day to your father together. คือคุณพ่อโทโมโกะนะคะ คือจากไปประมาณเมื่อสองสามปีก่อนและดาก็รู้ หรือแม้กระทั่งอ่า your cat, right? Six August. Every every moment I will stay with you. โอเค ทุกคนเหมือนกันใครที่กดติดตามดาในทุก moment ของชีวิตไม่ว่าจะรู้สึกดีหรือรู้สึกแย่ ขอแค่ทุกคนแบบกลับมาอยู่ด้วยกันมา take care ซึ่งกันและกัน พี่คิดรีมสวัสดีค่ะพี่คิดนั่นนะให้มาอยู่ด้วยกัน